ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะครับผมนักเตะนะครับผมตัว Objective นะครับผมที่ไม่ว่าจะทำยังไงก็คุ้มนะครับผมนะผมจั่วหัวคลิปไว้นะครับผมคือเอาง่ายๆคือทำมาไม่ใช้ยังคุ้มนะครับผมก็คือ สาม ตัวนี้ครับผม ตัวแรกก็คือ Patrick Bamford ครับตัวนี้ได้ skill move สี่ weak foot สามนะ Work Rate High High ครับ stat ก็พอใช้ได้แต่จุดเด่นอยู่ที่ Dribbling เก้าสิบเก้า ครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันว่ามันจะพริ้วขนาดนั้นไหม ถัดมาคูรูเซฟสกี้นินจาแพ็คนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เอาจริงๆ ตัวนี้ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จะเร็วก็ไม่เร็วนะ แล้วก็พริ้วอยู่แต่ว่าเนื่องด้วยรูปร่างใหญ่ก็อาจจะไม่ได้พริ้วขนาดนั้น จะว่าแข็งก็ไม่แข็ง strength มาแค่ แปดสิบห้า ครับผม ยิงก็ไม่คมจ่ายบอลก็กลางๆครับผม แต่ผมว่าตัวที่โดดเด่นที่สุดนะ ตอนนี้ที่ออกมา สาม ตัวก็คือตัวนี้ครับลุยดีอาร์ครับ อย่างน้อยมันก็เป็นปีกที่มีความเร็วอยู่ในระดับหนึ่งครับผม แล้วก็ความพลิ้วอยู่ในระดับหนึ่งก็เอาไว้เจาะริมเส้นได้ครับผม โอเค ทีนี้ผมจะมาขยายความว่าทำไมไอ้สามตัวเนี้ยคือทำมายังไงก็คุ้มนะครับผมจริงๆผมพูดไปแล้วนะในคลิปที่ผมลงไปเมื่อวันเสาร์นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาสั้นๆอีกทีนึงนะครับผมก็คือมันจะมี Objective ให้ทำนะครับผมอยู่ไหนวะ <laughs> อันไหนวะ อันนี้ Play to Style ครับผม อันนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะมีอีก สี่ ตัวออกมา ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันจะมีตัวให้ทำใช่ไหมราคาประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ก็คือพวกเวอร์ชั่นแบบลุยดีอาร์ตแปดหกแบมฟอร์ดแปดห้าอะไรเงี้ยสองหมื่น สามหมื่น คือทำตัวนั้นมาถ้าทำตัวนั้นมานะครับไม่คุ้มหรอกครับ ต้องเอามาทำ Objective ต่อครับ ซึ่งจะเสียเวลาอีกตัวละประมาณ สอง ชั่วโมงราวๆโดยประมาณครับผม แต่ว่าคิดเป็นถ้าคิดเป็นมูลค่ายังไงก็คุ้มครับผมสำหรับเราได้ แปดแปด กับ แปดหก มา สอง ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค อุ้ยผมลืมรับของรางวัล FUT Champ เลยวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมมา เกมแรกครับผมแพทริกเบมฟอร์ด คูลูเซฟสกี้ ลุยดีอาร์ต ลุยดีอาร์ส ลุยดีอาร์ตฝากครับโจวิลล็อกไอ้พวกตัวพวกนี้เอามาลิงก์เฉยๆนะ วิลลงวิลล็อกคูลูให้แบมฟอร์ดคูลูคูลูโอ้โหไม่ผ่านวะ บาเลล่า ไอ้เหี้ย หยาบละ หยาบละ ได้อยู่ครับตะเกียได้อยู่ ตะเกีย เมสซี่ ที เอส ต้องอยู่ครับไป แบมฟอร์ดแบมฟอร์ดถนัดสายปะวะแบมฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแพทริกแบมฟอร์ดสแกนหน้าดูอุ้ย ทำไมหน้าดูยับ <laughs> อ๋อยิ้มยิ้มเป็นคนยิ้มบ่อยครับล่องข้างแก้มมันเลยขึ้นไงเป็นคนยิ้มบ่อยครับเป็นคนอารมณ์ดี แบมฟอร์ดครับให้ไม่ทันวะ เอาจริงผมว่าแบมฟอร์ดไอ้เหี้ยเก้าเก้า dribbling เก้าเก้าหมดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพิ้วเลยนะครับ ถ้าเทียบกับเมสซี่อ่ะ เทียบกับเมสซี่นี่คือเมสซี่พิ้วกว่าเยอะครับ
Piece of defending to make sure nothing untoward happened.
ถึงเว้ย อุมติติ ไปวีล็อก ตรงกลางผมเป็นซากาเลียกับวีลอตเฮียโคตรเอาเฮีย
A sloppy pass.
เมสซี่ฝาก คูลู
Dejan Kulusevski.
ฝาก ซากาเลีย หักมาครับ
Promising attack this.
เมสซี่ เมสซี่ยังได้อยู่ให้ดีอาร์ต ลุยดีอาร์ต
Play it in.
ลุยดีอาร์ตครับหาเพื่อนไม่มีเลยเฮียฝากก่อนแล้วกัน มันเกิด ตะเกียวิลล็อก ซาคาเลีย ยังไงแบมฟอร์ด แบมฟอร์ดยกแล้วกดโอ้โหมันถนัดซ้ายครับแบมฟอร์ดแล้วมัน weak foot สามไงเท้าขวาค่อนข้างยากหวังยากครับ
Richarlison.
ลิชาลิซอน
And on to Zambrotta.
อุ้ยไม่ถึงไอ้ซาคาเลียไม่ยืดขาดักชี้ไปแล้ว โอ้โหดอนรูมาสวยครับ โอ้ยกระโดดเลย
Under a bit of pressure, but he'll feel he should have done a bit better with the header.
ยังไงข้างบนสุดคูรูว่างครับ ไปคูรู คูรูคูรูไม่ค่อยเร็วแต่ได้หนาอยู่คูรูเข้าเหลี่ยมคูรูปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบได้ครับ ไม่ค่อยเร็วแต่ได้หนาอยู่ครับ แบมฟอร์ดมงเก่งปะวะ แบมฟอร์ดเกือบได้อยู่นะ เมสซี่อีกทีนึง ดีอาร์ตขอครับต้องให้แหละเน้นเน้นคนเดียวโอ้โหกระโดดฟาดลูกนี้ไม่ได้ครับ โอ้ โอ้โหแล้วเมื่อกี้กดเขียวด้วยนะไอ้เหี้ย เมื่อกี้ยิงติดเขียวด้วยสัตว์แต่ว่าท่ามันยากไปหน่อยครับถ้าเป็นวอลเล่ยืนวอลเล่น่าจะได้ครับ
Now, who can he play it to?
สวยครับ
To intercept.
แบมฟอร์ดฝากคูรูแบมฟอร์ดวิ่ง คูรูให้ ไม่ดีเลยวะ <laughs> พอมีช่องอยู่นั้นนะให้ไม่ค่อยดีครับ ยังนำแค่หนึ่งศูนย์นะเนี่ยเฮีย แบมฟอร์ดให้ครับคูรู
Away, unfortunately.
คูรู ดีใส่ก้อยมาสวยครับแบมฟอร์ดข้างในมีเมสซี่แบมฟอร์ด แบมโซแบมฟอร์ดแบมฟอร์ดเข้าซ้ายแล้วกดโอ้โหติเขียวออก โอ้โห เฮ้ยอะไรของพวกมึงวะ ชิบหายแล้วครับไอ้เหี้ยโอกาสทองไม่รู้กี่ทีแล้วไอ้สัตว์
Really a very poor ball.
เล่นเป็นยูเวนตุสเลยแบมฟอร์ด ใครก่อนคูลู
Dejan Kulusevski.
คูลู คืนครับสกาเลีย
The ball, Zakaria.
วิลล็อกไอ้เมสซี่
Messi.
ลุยดิอาร์ตโอ้โหเหี้ยผมแตะมาผิด ทางไปหน่อยครับ
Fine tackle there to prevent the chance.
ตะเกียสวย
Throw-ins given.
ระวังโลซาโน
Lozano.
โลซาโน โลซาโนโอ้โหเฮีย
Could play it in.
มันเร็วจังวะ ยังอยู่ยังอยู่โอเคเกือบแตกไอ้เฮียเอ้ยเอ้าใครใครแบมฟอร์ดไม่เป็นไรคูรูเก็บได้ครับคืนแบมฟอร์ด แบมฟอร์ด สวยครับคูรูเซฟสกี้ข้างในมีเมสซี่คูรูคูรู คูรูเข้าซ้ายโอ้โห เฮียจริงๆน่าจะยิงขวาไปเลยนะ เขาอ่านอยู่แล้วครับเข้าซ้าย ตอนแรกแบมฟอร์ด สวยคูรูโอ้โหไม่ได้วะ ทำได้อยู่ ได้อยู่ทำได้อยู่ สวยสักเรียโอ้โหชิบหายแล้ว ผมไม่ได้ให้ตัวนี้เด้อ โอเคโอเคปิดทางเขาไว้ สวยครับบิลล็อก สวยลงไปลก เอาดีอาร์ตหลุดครับไปยังไงแบมฟอร์ดแบมฟอร์ด โอ้โหแล้วมึงมาชนกูทำไมแบมฟอร์ดเอาแต่ยังไปได้แล้วโอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว
Save to deny the opportunity.
ยังวะแบมฟอร์ดเอาโอเคครับแพทริกแบมฟอร์ดไอ้เหี้ย นี่แม่งแม่งซอยนิ้วแบบโดอ้วนด้วยว่ะไอ้ลูกนี้โขกเน้นๆครับ
It's a decent delivery into the box, and it ends up with a fairly simple.
ไอ้เหี้ยแต่โอกาสเยอะมากเลยนะไอ้เหี้ยยิงได้สองลูกนี่น่าผิดหวังนะครับ
two nil now and back underway.
น่าผิดหวังนะครับไอ้เหี้ยแต่ก็อย่างว่าพวกดีอาร์ตกับคูรูมันก็ไม่ได้แบบเป็นแบบ เป็นตัวที่แบบจะแบบยิงคมๆกริบอยู่แล้วอ่ะ
Richarlison. Is this the moment?
โอ้โหไอ้เหี้ยเข้าเฉยเลยว่ะ กูโดนม้วนเดียวแตกเลยครับไอ้เหี้ย โดนยิงทีเดียวแตกเลยครับอ๋อสองทีแล้วนี่หว่าเหี้ยลืมไป มีดอนนาเซฟสวยๆไปทีนึง
What's going to happen next?
วิลล็อก สุด ยัดโอ้โหไม่ถึงเว้ย บันไดเล่นได้เอ้าชิปยังดีนะบอล
And they've mostly silenced the home crowd.
สักเลียครับ ฝากคูลู
Stuart, interested to get your take.
คูลู
Well, it's been a lively first half, hasn't it?
คูลูแม่งซ้ายขวาช้ามากอะไอ้เหี้ย
But I think they do
ไม่ work เลยครับคูลู
in the top third of the pitch, and
แต่คุ้มนะ
to them leading
ถ้าความคุ้มคุ้มครับแต่ถ้าใช้งานนี่ไม่ work ครับแบมฟอร์ด
Can he do it?
เข้าซ้ายโอ้โห ลูกบักลูกบัก โรเมโรว่าไง
Courtesy
โรเมโรหก
And under pressure,
ไอ้เหี้ยเอ้ยสภาพ สภาพ
Well, the managers will now deliver their half-time team talk.
ถือว่าน่าผิดหวังนะสามตัวลุกเราครับวันนี้ expected goal เราสาม สามมีคือเอาง่ายคือ expected goal มันคือประตูที่เราควรจะได้ควรจะได้สามลูกครับเราได้มาแค่สองครับได้ช็อตไปสิบครับยิงไปสิบครั้งครับ สภาพไอ้เหี้ย เอาหน่อยไว้ครึ่งหลังนี่แหละมา ผู้จัดการทีมผมไปปลุกใจมาเรียบร้อยแล้วครับโอเล่กุนน่าโซคยาครับ เมสซี่ได้ แบมฟอร์ดดูดีครับไม่หลุดว่ะไอ้เหี้ยให้ไม่ค่อยดีเมสซี่ ชี้หายนะซากาเลีย โอเค ทุ่ม ซี ลุยดิอาร์ตครับ ลุยดิอาร์ตหาเพื่อนอยู่ปากซากาเลีย วิลล็อก วิลล็อกให้ลุยดิอาร์ตหลุดลูกนี้แล้วโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วคุณยินแล้วนะ อะไรของพวกมึงวะไอ้เหี้ย ยิงกันยังไงก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว สงสัยต้องถึงมือเมสซี่แล้วมั้งเนี่ย สงสัยต้องเมสซี่แล้วมั้งไอ้เหี้ยกูว่า ยังไงครับแบมฟอร์ดเอาแบมฟอร์ดขอเมสซี่ให้ครับ แบมฟอร์ดยิงโอ้โห สภาพ โอ้โหไอ้เหี้ย สงสัยกูว่าต้องถึงมือเมสซี่แล้วว่ะไอ้เหี้ย ยังไงดูตรงกลางไว้โรเมโร ให้แน่นอนครับ ตรงมุมนั้นมันยิงไม่ได้ ดิอาร์ตฝากเมสซี่แบมฟอร์ดวิ่งดิอาร์ตก็วิ่งให้ดิอาร์ตดีกว่าสวยครับได้อยู่ได้อยู่ ดึงไว้ก่อนดิอาร์ต
Point, Stuart.
เปลี่ยนเลยสวยครับคูลูมงทีนึงสวยครับแบมฟอร์ดว่าไงให้โอ้โหเน้นๆครับซากาเลียถ้ายิงไม่เข้านี่กูต้องทำไงเนี่ย <laughs> ว่ากูเลิกดีกว่าถ้ายิงไม่เข้าลูกเนี้ย แบบแบงค์ปิ้นหลังเท้าออกอะไรอย่างเงี้ย
Three one it is.
ไปครับ คูลูเมสซี่วิ่งให้เมสซี่สวยครับ แบมฟอร์ด คืนคูลูก่อน คูลูลองหน่อย โดนเยอะ
And just over the bar, albeit narrowly.
This has been a top-class display today. Just look how many chances they've created. And if they want to, they could score a hatful of goals here.
Plenty of support here.
โลเวล่าบาเลล่าไอ้เหี้ยเขาสายอิตาลีนี่หว่าเพิ่งเห็นครับ ริชาริซอน สวยครับวิลล็อก เมสซี่
Possession changing hands.
ให้แล้วสวยครับ แบมฟอร์ดข้างบนสุดสวยคุณรู้ ลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตลุยดิอาร์ตมีเมสซี่เมสซี่วิ่งลุยดิอาร์ตตัดเข้าในลุยดิอาร์ตขวางออกมาก่อนคูรูแตะสวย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 แตะกลับไปเลยนะเนี่ย มีใครยิงฟรีคิกได้บ้างวะ โอ้โหไอ้เหี้ยแต่ละตัวก็ต้องเมสซี่แหละครับ ก็ต้องเมสซี่แหละจังหวะนี้ มาเมสซี่ปั่นโค้งปั่นโค้งโค้งโอ้โห ชนเสา
Now, counter-attacking possibilities here.
ตะกิฟิโก้เอาถึง โอ้โหเฮียชนไม่เข้าเลยเว้ย
Well, I have to say, I thought that looked to be going in. It was such a good effort.
ไม่เป็นไรชะลอได้ครับ สวยวิลล็อก
And he read it superbly.
ให้สกาเลีย คูลู ยากกว่าลูกนี้เปลี่ยนสวยครับดิอาร์ ดิอาร์
Luis Diaz.
โอ้โหส่งไม่ทัน <laughs> กดไปแล้วนะไอ้เอ้ย สวยครับอ่านง่าย
Take it away.
ลุยดิอาร์ตวิ่งเมสซี่ให้ครับดิอาร์ต ดิอาร์ตต้องลองแล้วโอ้โหไอ้เหี้ย
Well, leaning back a bit.
กู ผมว่าแม่งมีปัญหาว่ะสองตัว ปีกซ้ายปีกขวาผม เป็นปีกแบบเป็นปีกสไตล์ตัดเข้าในนะเป็นปีกสไตล์ตัดเข้าในแต่ว่ายิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ ฟินิชง finishing อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่สองตัว ประมาณแปดสิบ
Keep the shot
กว่าๆยังไม่ถึงเก้าสิบ
Something you don't see every day of the week. A triple substitution here.
Shooting passing น้อยแต่มันเร็วอยู่พวกนี้ ความคล่องตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ สวย เบนหลาไม้ ยึกยักดูที่เขาหมอยคีนลงมาแล้วว่าผมแตกแน่เลยครับนี่ตัวตึงหมอยคีนสวยลงไปแล้ว บนสุดดิอาร์ตฝากเมสซี่ เมสซี่
And into the last twenty minutes.
เมสซี่ให้สวยครับช่องนี้ ดิอาร์ตดึงก่อน อาร์ต
Messi.
กลางให้เมสซี่สวย แบมฟอร์ดขอแบมฟอร์ดโอ้โหยากไปหน่อยลูกนี้
Would like
ยากครับ
back if possible.
เซเคเรีย
Rovella.
เข้าลมเลยนะโรเมโร ไงตาเกียฟิโก้โอเค ตาเกียฟิโก้นี่ถ้าเจอกับพวกมาเลสนี่พอได้ไม่ค่อยเร็วครับ โรเมโรซ้อนตาเกียสวยครับตาเกียออกไปดีอาร์ตไป
In truth, it wasn't.
ดีอาร์ตให้เมสซี่
So on the cusp of the final whistle and the visitors
เมสซี่ให้ดีอาร์ตครับผม ข้างในมีใครไหม
Now, some of their approach play has been excellent.
คูลู โอ้โหเฮียถ้า เปิดถึงนะ
They just need to control possession for these final few minutes to cap off a really good display.
เล่นสั้นเล่นสั้นเล่นสั้น คูลูคอสหน่อย
Corner favoured.
โอ้ยเตะตัดล่างเลยสัตว์
And a throw in forthcoming.
ดีอาร์ตครับ ดีอาร์ตลุยดีอาร์ต สุด
Could be threatening. Zakaria.
ไม่ทะลุอะซาคาเรีย
Inability to keep hold of the ball there.
สวยครับ แบมฟอร์ดให้เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่ชิปโอ้โหสวยมากดีอาร์ตพักทีหนึ่งแล้วกดโอ้โหยังไม่ได้อีกเหรอ กูเล่นเกมเศรษฐีภาคสองแล้วไอ้กูเลิกไปเล่นเกมเศรษฐีภาคสองแล้วครับ ยังไงดีอาร์ตขอดีอาร์ตฟาดโอ้
Well, he couldn't have made better contact than that.
เกมเศรษฐีภาคสองอะ
Brilliant. He's so unlucky there.
สวยสักเรีย
Paul Pogba. Tremendous ball played.
ชีพหายแล้วว้าวครับ ได้อยู่ โอ้โห สวยดอนนารุมาออกมาไว สวยเวอร์จิว โอเคครับ ฟอร์ดวิ่ง
Cool heads.
เฮียเกือบให้ไม่ทันครับไอ้เฮีย กดดันหน่อย สวย ได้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 
Throw in it's going to be.
ทุ่มแบบใกล้มากไอ้เฮีย เมสซี่
Messi.
เมสซี่ โอ้โหจ่ายไม่ดีครับเมสซี่
Rob them of possession.
ปาด สวยครับ ได้อยู่โอเค
Straight offside, but only just.
ลุยดิอาร์ตมาอีกแล้ว ลุย ลุยฝาก วินล็อก โหยากไปหน่อยลูกนี้
Under no real pressure.
สวยสักเรีย ลุยดิอาร์ต ลุยดิอาร์ต โอ้โหเฮียจะฝากเขาเริ่มรู้แล้วว่ะ เขาเริ่มรู้แล้วครับไอ้เหี้ย
As a team.
คูรู คูรูยกออกข้างไอ้เหี้ยโดนจังหวะนี้ซัมบอตต้าแม่งกินมุมสบายเลยครับ
Two extra minutes. Well, the counter chance looks very real.
ไง ควดาโด
Will it be sufficiently imaginative?
อย่าโดนหมอยคีนโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเจ็บสมัย โอเค โอ้แล้วท่ายากด้วยนะไอ้เหี้ย โอเคครับโอเคดูไฮไลท์หน่อยแล้วกันไอ้เหี้ย คือก็ตามก็ตามที่เห็นนะครับคืออย่างคือผมว่ามันโอเคนะ คือโอกาสยิงเราเยอะแบบคือผมพูดตรงๆว่าผมตั้งใจปั้นมากเลยนะแต่ปั้นไม่ขึ้นครับ ห้าจุดหก expected goal คือคิดเอาง่ายๆอ่ะเกมมันคำนวณว่าเราต้องได้อย่างน้อยประมาณ ห้าจุดหก ก็ปัดไปหกลูกครับห้าบนหกลูกครับไอ้เหี้ย คือ <laughs> มันก็ตามราคาครับนักเตะราคาตัวแบบบางตัว สองหมื่น อย่างเงี้ยลุยดิอาร์ต สองหมื่น คูลิซิฟสกี้ สองหมื่น ครับจะหวังให้มันแบบ god เลยก็คงไม่ใช่อะแต่ว่าถ้าถามว่าคุ้มไหมยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าคิดเอาง่ายๆเราได้แปดหกกับแปดแปดอย่างละตัวครับแปดแปดมันก็ สองหมื่น ละแปดหกก็ของแถมคือเอาไปทำ เอส บี ซี ต่อได้ครับผมนะแต่ถ้าใครจะใช้ก็อยู่ในเกณฑ์แบบพอใช้ได้แล้วกันพอใช้ได้แต่มันไม่ได้เก่งอะไรในยุคนี้ครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงถ้าใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe อย่าลืมนะครับผมฝากช่วยกันกดหน่อยครับอย่างน้อยกดไลค์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้ะ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า